ก็เดือดร้อนครับ แล้วก็เห็นว่ามันแสบหูแสบตาแสบจมูกเราขับรถมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วครับว่า มันไม่ไหวงบมางบฟื้นฟูงบดูแลงบอื่นๆที่ขับเคลื่อนของประเด็นปัญหาที่แท้จริง ขอให้เรามาคุยในประเด็นปัญหาที่แท้จริงว่าทำไมเราไม่สามารถจะแก้ไขอย่างนี้ได้ เพราะว่าเราจะพูดกับเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ เพราะว่าบ้านเราก็เผานะฮะ ในเชียงรายก็เผาหนักนะครับ ก็ไม่แพ้กันกับแม่สาย แต่ว่าประเด็นของแม่สายเนี่ยเป็นประเด็นเรื้อรังมานานนะครับ ก็วันนี้ผมก็เลยว่าถ้าเกิดเราจะช่วยกันได้อย่างแท้จริงนะอย่างเมื่อวานผมประชุมที่หอการค้าภาคเหนือ ทุกจังหวัดเสนอเป็นประเด็นเรื่องของภัยพิบัติ ขอในนามประชาชนนะฮะว่า มันไม่ไหวจริงๆครับมันเดือดร้อนกันทุกคนทุกคนก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้เราก็เห็นอยู่แล้วก็ปิดแมสปิดอะไรกัน ขอเป็นเขตภัยพิบัติเลยครับเราจะได้เอาเงินมาขับเคลื่อนแล้วก็แก้ไขเยียวยา
งบประมาณเราอาจจะ ติดนิดหน่อยมันเป็นเรื่องงวด นะครับ จริงๆก็มีงบ ของกลุ่มสวัสดิ์อยู่ แต่ว่ามัน ข้อเก่าที่ให้ทาง สาธารณสุขดำเนินการเนี่ยก็ติด ว่างบยัง หนึ่ง ผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดวงกว้างมากกว่าที่เราคิด นะครับ คือตอนนี้เราเหมือนกับมันเสียอีกส่วนหนึ่ง นะ ตอนนี้
ตรการในเบื้องต้นที่จะ ดูแลเรื่องฝุ่นผลกระทบอะไรต่างๆที่แม่สายนี่ยังไงบ้างครับสรุปกันยังไงบ้างครับ
อ๋ออันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องการรักษาสุขภาพของ ราษฎรที่เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะพวกกลุ่มเปราะบาง คือผู้ชรา เด็ก แล้วก็คนพิการที่ไม่สามารถช่วยตัวเองหรือติดเตียง
อืม
นะครับเรามีจัด priority ไว้ทุกบุคคลเหล่านี้ ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะ แล้วก็พร้อมที่จะ ถ้าสถานการณ์มันยังยืดเยื้อเนี่ย อะไรที่ พาเขาออกจากที่นี่ได้แล้วก็เตรียมจุดที่จะรองรับนะฮะให้เขาได้ไปอยู่ในที่ปลอดภัย ส่วน ผู้ที่ช่วยตัวเองได้เนี่ยก็ต้อง ใช้ชีวิต ในร่มให้มากที่สุด แต่ว่า มันก็อย่างว่านะความจำเป็นในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องอะไร ก็ต้องใช้กลางแจ้งแล้วก็เตรียมสถานที่ต่างๆที่ว่าเป็นจุดพัก นะสถานที่ราชการทุกแห่ง นะ สามารถเข้าไปพักพิงได้ระหว่างออกมาประกอบ ภารกิจส่วนตัวข้างนอกนะครับ แล้วก็บ้านทุกหลังเนี่ยก็พยายามทำให้ safe ที่สุด ทำ ไอ้ ห้องปลอดควันอ่ะ ถูกๆ1,000 กว่าบาท แล้วก็ให้ไปซีล ในช่องอะไรเนี่ยให้ทางสาธารณสุขเข้าไปดู นะครับทุกแห่ง ให้คำแนะนำ นะครับแล้วก็โรงพยาบาลเราตอนนี้ก็ ยังมีศักยภาพพอรองรับ นะ แล้วก็เตรียม ในอนาคตเนี่ยเรา ทางคุณหมอคิดว่า มันโรคมันจะปรากฏ ประมาณอีก2 อาทิตย์เราก็เตรียมพร้อมในส่วนนี้ทั้งจังหวัด นะครับทั้งหยุดยาเวชภัณฑ์แล้วก็สถานพยาบาล นะครับ
ระยะยาวเรื่องฝุ่นจำกัดปราบปรามหรือป้องกันยังไงบ้างครับ
ในระยะยาวแล้วก็คง ถ้าปัจจัยข้างในเนี่ย นะครับเราก็ต้องหารือกันภายในว่าจะดำเนินการอย่างไรที่จะทำให้คนไทยมีส่วนร่วม นะครับต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็กในพิษภัยในสิ่งนี้ในระยะยาว ต้นกำเนิดมันเกิดจากมนุษย์ นะครับ ถ้าเขาอยากอยู่กับธรรมชาติเขาก็ต้อง เป็นมิตรกับธรรมชาติ นะไม่ทำลายเขาธรรมชาติก็ไม่กลับมาทำลายเรา มันน่าจะเริ่มกับคนไทยเนี่ยถ้าปัจจัยภายใน ส่วนปัจจัยนอกประเทศเนี่ยคงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลกลางนะที่ท่านก็ต้องไปทำ พูดคุยกันใน แวดวงอาเซียนนะครับ เพราะมันเป็นเกิดในภูมิภาคนี้ในภูมิภาคอาเซียน นะแต่ในระหว่างเมืองต่อเมืองเนี่ยเราก็พยายาม พูดคุยกัน นะครับกับ อย่างที่นี่ก็เจ้าเมืองท่าขี้เหล็กไว้ นะเดี๋ยวก็จะประชุม TPC ก็จะเอาเข้าไปคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ก็จะเรื่องในเบื้องต้นมันก็แต่ว่า อย่างว่านะในเมืองต่อเมืองเนี่ยอาจจะโอเค นะครับแต่ว่าหมอกควันไร้พรมแดนชั้นในเข้าไปเนี่ย มันเป็นเรื่องของแต่ละ เราก็เป็นเรื่องรัฐอาณาจักรของอาณาเขตของเขา ที่ต้องทำความตกลงกัน นะครับ
ครับ